ใครกำลังมองหาสินเชื่อบุคคล ฟังทางนี้ วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท ผ่อนนาน 24 เดือน ดอกเบี้ย 2% ต่อเดือน แบบลดต้นลดดอก ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำ ปิดสัญญาได้ทุกเมื่อ ไม่มีภาระผูกพัน ง่ายๆ ยื่นกู้ผ่านแอปออนไลน์ Money Hub สิคะ แต่ก่อนจะเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story สำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำแอปกู้เงินออนไลน์ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสามารถกู้ผ่านแอปได้เลยง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้น ดาวน์โหลด Money Hub ผ่าน App Store หรือ Play Store เท่านั้น ยื่นเอกสารเข้าระบบ รอผลการอนุมัติ ผ่านหน้าแอปได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปยื่นกู้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแอป Money Hub กันก่อนเลยค่ะ สำหรับแอปสินเชื่อ Money Hub เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อในรูปแบบแอปสินเชื่อออนไลน์ ถูกกฎหมาย 100% รับรองโดยธนาคารแห่งประเทศไทย มีแหล่งเงินทุนจากบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน โดยสามารถดาวน์โหลดสมัครผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้ง App Store หรือ Play Store เท่านั้นนะคะ อย่าไปดาวน์โหลดจากที่อื่นหรือลิงก์อื่นนะสำหรับแอป Money Hub มีสินเชื่อให้คุณได้ใช้บริการถึง 2 ประเภทด้วยกัน ได้แก่สินเชื่อบุคคล และสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ Money Hub เกียร์ดี สินเชื่อส่วนบุคคลวงเงินอนุมัติสูงสุด 100,000 บาท และสำหรับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถวงเงินอนุมัติสูงสุด 1 ล้านบาท เอกสารประกอบการสมัครบัตรประชาชน สมุดบัญชีหน้าแรก สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด เอกสารแสดงรายได้ statement 4-6 เดือน ซึ่งอย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่า Money Hub สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 24 เดือน ผ่อนสบายๆ ยาวๆ วงเงินอนุมัติสูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ย 2% ต่อเดือน จ่ายแบบลดต้นลดดอก ยิ่งจ่ายเงินต้นเยอะ ดอกยิ่งลด ไม่ต้องใช้คนค้ำปกปิดสัญญาได้ทุกเมื่อ ไม่มีภาระผูกพัน หากคุณเข้าหลักเกณฑ์คุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 20 ปี ถึง 58 ปี 2. มีรายได้ขั้นต่ำ 18,000 บาทขึ้นไป 3. มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เน้นย้ำเลยนะคะว่า Money Hub ตัวจริง ต้องโลโก้นี้เท่านั้น และที่สำคัญค่ะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระไหว เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการสมัครแอป Money Hub กันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Hub เข้ามาในมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้ก่อน ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงให้เราได้ทราบนะคะว่าแอปนี้เนี่ยให้บริการอะไรนั่นเองนะคะ ก็คือ Money Hub พร้อมยืนเคียงข้างทุกความหวัง ผู้ให้บริการสินเชื่อรูปแบบใหม่นะคะ โดยวงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อเดือน ไม่มีค่าอากรสแตมป์ไม่มีค่าธรรมเนียม ระยะเวลาผ่อนสูงสุดนะคะ ได้ถึง 24 เดือน แล้วก็อนุมัติไวภายใน 30 นาที เป็นสินเชื่อถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้การกำกับของธปท.ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ เอกสารที่เราจะต้องใช้นะคะ ให้เราเตรียมไว้เลยนั่นคือบัตรประชาชน สมุดบัญชี แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ เดี๋ยวเรามาเข้าหน้าจอเข้าสู่ระบบกันเลยค่ะ เวลาเราเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะเข้าใช้ไม่ได้ ให้เรากดไปที่สมัครเลย หลังจากนั้นก็จะมีหน้าจอเกี่ยวกับข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆนะคะ ให้เรากดยอมรับที่ด้านล่างกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ OTP นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลย เวลาที่มาถึงขั้นตอนของการลงทะเบียนหลักๆนะคะ เป็น 6 ขั้นตอนสำหรับการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลส่วนตัว เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยครบถ้วนแล้วให้กดถัดไป เข้าสู่ขั้นตอนที่2นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 6 ขั้นตอนนะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้แบบนี้เลย พอเรามีบัญชีที่เราสามารถเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขอสินเชื่อผ่านแอปกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาลองขอสินเชื่อบุคคลกันดู อันดับแรกให้เรากดเข้าไปที่คำว่าสินเชื่อบุคคล จะมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะคะสำหรับการยื่นขอสินเชื่อสำหรับขั้นตอนแรกจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เป็นการทวนตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ หลังจากนั้นกดถัดไป ขั้นตอนที่3นะคะก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพ รายได้และบุคคลที่ติดต่อได้ ขั้นตอนที่ 4 เพิ่มรายการหนี้สินของคุณ ขั้นตอนที่ 5 ถ่ายรูปหน้าของคุณ คู่กับบัตรประชาชน ขั้นตอนที่ 6 แนบหลักฐานทางการเงิน และสำหรับขั้นตอนที่ 7 คือการระบุวงเงินที่ต้องการกู้ และระยะเวลาในการผ่อนชำระ และระบุธนาคารที่ต้องการรับเงิน หลังจากนั้นกดคำว่ายื่นคำขอได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอผลการอนุมัติผ่านหน้าแอปได้เลย สุดท้ายแล้วหวังว่าท่านใดที่กำลังมองหาสินเชื่อบุคคลอยู่นะคะ Money Hub จะตอบโจทย์ตามที่คุณต้องการ และสำหรับท่านใดที่ลองยื่นขอสินเชื่อกันแล้ว มีประสบการณ์อย่างไร สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ